ครับของผมก็เสียก็กินข้าว ผมกินข้าวแล้วก็มากินพวก กาแฟพวกไอ้ ผลไม้แหน่พวกส้มแหน่ผมเอามาขนมปังแหน่จั่งซี้แหม มีขนมนมเนยผมติดมาแหน่หรือว่า ไปงานคิบบุตใดหม้องใดเขาก็มีเลี้ยงนี่นะ ก็ไป ชงกาแฟนำเขาแหน่นี่หม้องนี้มันเป็นที่พักเขากำลังกินข้าวกันอยู่นะครับพอดีผมก็นั่งพักเบรกอยู่นี่บ่ได้ไปถ่ายทำเดี๋ยวผมจะเสร็จจากกินข้าวนี่ผมจะถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นะฟาร์มดอกไม้สวนดอกไม้ ผู้ใดได้ตกงานคิบบุตแบบนี้ถือว่า โอเคเลยครับหม้องพักหม้องอยู่หม้องเซาก็สบายนะบางเทื่อเงินอาจจะบ่หลายดอกหกหมื่นหกหมื่นห้าจั่งซี้บางหม้องเขาจ้างตายตัวนะหกหมื่นห้า หม้องพักก็มีเซามีมีนะบางเทื่อขนมเนยก็เบิกกินได้จั่งซี้แหมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะบ่ต้องไปดิ้นรนหยังหลายนะครับ หกหมื่นห้าบางคนบอกบ่พอใจบ่มีโอจั่งซี้คิบบุตบางหม้องบ่มีโออยากได้เก้าหมื่นจั่งซี้ก็หนีไปก็มีนะมันหลายหลายปัจจัยขึ้นอยู่นำคนมักคนบ่มักดอก ผมพามาเบิ่งสวนดอกไม้นะครับทางใน นี่ครับ เป็นฟาร์มดอกไม้ มีหลายโรงเรือนอยู่นะครับ ผมพามาถ่ายทำให้เบิ่งนี่นี่เห็นไหม เป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ประดับเขาน่ะครับเขาก็เอามาใส่จั่งซี้ ผู้ใดได้ฟาร์มดอกไม้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะถ้าเป็นคิบบุตนะถ้าโมชาผมบ่รู้ เพราะว่าผมเคยอยู่คิบบุตมาสองหม้อง นะเขากำลังพักเบรกพักหยังกันอยู่ในนั้นนะครับช่วงเวลาพักเบรกเขา พาเลาะเบิ่ง นี่นะครับ ผมจะถ่ายให้เบิ่งดอกไม้ที่เขาเฮ็ดนะครับ นี่เป็นดอกไม้สวยงามนะครับ ก็จะมีคนบ้านเขาคนอาหรับคนพื้นเมืองมาเฮ็ดนะครับแล้วก็คนไทยก็จะมีบางส่วนนะครับที่อยู่ฟาร์มดอกไม้ นะครับไม้สวยงาม นี่เดี๋ยวพามาชมอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ โรงเรือนหนึ่งฟาร์มดอกไม้นะ คิบบุต หม้องพักเบรกขนมนมเนยก็มีนะครับหม้องกินก็มีดีแรงหม้องพักก็มีดี นี่นะครับเป็น ฟาร์มดอกไม้ นะครับ ชโลม สวัสดีครับ เจ้ดอกไม้นะมีคน คนพื้นเมืองน่าจะเป็นคนเวียดนามนำล่ะผมจำได้มีคนเวียดนามอยู่นำ คือว่า งานอิสราเอลมันมีคนหลายสัญชาติหลายเชื้อชาตินะคนสองสัญชาติก็มีนะครับ เขาเฮ็ดงานแล้วแต่คิบบุตหม้องใดจะมีคนสัญชาติใดนะแต่ส่วนมากก็จะเป็นสัญชาติรวมๆนะครับ ผมเคยเห็นแบบ หม้องเก่าผมก็มีอิธิโอเปียอิสราเอลมีแบบรัสเซียรัสเซียอิสราเอล รัสเซียโปแลนด์รัสเซียอิตาลีจั่งซี้แหมคนสองถือสองสัญชาติก็มีเยอะหรือว่าคนอ่าอาหรับจั่งซี้แหมก็มีเฮ็ด บางทีสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ Flower flower โตบยาเฟ่ยาเฟ่ยาเฟ่ โอ้ ยาเฟยาเฟ
Thailand new new
ไทยแลนด์
new new
นิว เอฟ
new come
เจไทย แลนด์
new come Israel.
อันนี้คำอิสราเอลเขียนอาวุธเซนอันนี้อาวุธชามอาวุธอูซีอาวุธอาวุธกิซิมกิซิม
Uh-huh.
บางทีผมบ่อยากถ่ายหน้าเพิ่นนะครับเพราะว่ามันอาจจะอันนี้แต่ว่าส่วนมากก็บ่เห็นหน้าดอกเฮ็ดงานเฮาถ่ายให้เห็นรวมๆเนาะถ้าจะถ่ายหน้าถ่ายหยังต้องขออนุญาตเขาเฮาเฮาอ่าสมมุติเขาปิดหน้านะเฮาก็ปิดหน้ากันยามนะเฮาปิดหน้าเพราะว่าฝุ่นนะฝุ่นกับความร้อนนะก็ให้ให้เห็นแต่หน้างานรวมๆเซนอารมณ์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Oh,
เซฟาเวอร์ยาเฟ่ยาเฟ่นะฮัน
כן.
อ่าโอ้ตบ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 
שים שים שם.
เซมเซมชาม
כן, כן.
โอเคชามยาเฟ่
כן.
โอเคชิโนบะคุดอ่าชิโนบะคุดมายิมบะคุดอันนี้อาวุดาชิโนอาวุดามายิม
אה, צנור. אה.
ชิโนมายิมแท็กเตอร์แท็กเตอร์เอ็กควอเตอร์ฮู นเอ็กควอเตอร์ชิ
איפה, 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 איפה סליפ, איפה סליפ?
โนเดมาตาเขียน เอฟ
איפה סליפ?
สลิปทุ่นสลิปไอ้ตูเมอร์ตูเมอร์ตูเมอร์อันนี้ซับไพเออร์ซับไพเออร์ชิโนเลมาตามับเตียดมับเตียกเดดเดดเดดอาวุดา
תומה. עבודה, עוזי,
โอ้สิ
מניח.
นครอาอาเอาอูซี่กษักอูซี่กษักบลาใบอันนี้กษักบลาใบเชลลีกษักโอเคนี่นะฟาร์มดอกไม้สวนดอกไม้โดยรวม